โย่สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งเกม gtav ออนไลน์ FiveM เมือง Passion Community นะครับผม คลิปนี้เราจะ มาคุยเรื่อง กล่องตีอาวุธกันนะ เป้าหมายของเราก็คือกล่องตีอาวุธนะ5กล่อง ประมาณ 600,000 นะครับท่านผู้ชม 5กล่องประมาณ 600,000 ถ้า 130,000แล้วนะ ถ้า 700,000 ไม่ใช่ 700,000 เลยถ้า 170,000 ก็ประมาณ 850,000 นะท่านผู้ชม ถ้า ราคากล่องหนึ่ง 170,000 นะ ราคากล่องหนึ่ง 170,000 ก็ 850,000 นะท่านผู้ชม แต่เราจะรับประมาณ 130,000 นะท่านผู้ชม ก็จะตกอยู่ประมาณ 650,000 นะครับท่านผู้ชมประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวผมไปเอาเบสก่อนนะวันนี้ก็น่าจะตกปลาเอาเงินนะท่านผู้ชม ก็ได้อยู่แต่มั้ง นะ หวังว่าจะอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมนะ โอเค โอเค มาทำไมเฟรมมันร่วงจังวะเนี่ยเฮ้ย เชื่อคนเยอะเหรอเฮ้ย ค้าง อะไรวะคอมเป็นไรวะเนี่ย เริ่มค้างๆกระตุกกระตุกละ มาเอาเบ็ดกันท่านผู้ชม ผมจะเอาไปสัก เท่าไหร่ดี60ได้ไหม
พี่ชายครับ
ว่าไง
พี่ทอง กับไอ้ แท่งเหล็กอ่ะมันมีคนซื้อไหมเบ
ทองกับแท่งเหล็ก
ใช่ครับ
จะขายให้คนนั่นเหรอ
ใช่ครับ
รับอยู่แล้ว
ผมโพสต์ไปไม่เห็นมีใครติดต่อมาเลยอ่ะ
มันอันนี้ช่วงเช้ามันไม่ค่อยมีคนหรอก peak time นู่นตอนดึกๆเราไปโพสต์ถ่ายดู น่าจะมีคนรับอยู่
ว่าแต่พี่รับไหมครับ
ไม่รับอะช่วงนี้ไม่รับ
อ๋อครับผม
ใช่
เหล็กกับพี่
เหล็กก็มีแล้วเนี่ยเยอะเลยตอนเนี้ย
ช่วงนี้เหล็กมันได้ดีป่ะพี่
เหล็กมันหาง่ายดิ ใกล้ๆเองเนี่ยแต่ขายก็น่าจะมีคนรับอยู่แหละ
แล้วพี่สปริงมันเอาไปทำอะไรอ่ะ
สปริงเอาไปคราฟอาวุธครับ
อ๋อ
อย่างเช่นไม้เบสพวกอาวุธนั่นแหละ
มากครับพี่
ครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาเบสไป45คันนะท่านผู้ชมเอาไป45คันก่อนนะครับ แล้วผมจะถอนตังไปสักเท่าไหร่ดี 20,000 20,000เลย เพราะว่า จะต้องใช้เยอะ นะครับท่านผู้ชม อาจจะต้องใช้เยอะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปที่ ท่าเรือเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมนะโอเคตัดไปเลย มาแล้ว let's go ปั๊ม ชนไปแล้วนึกเถื่อ มาแล้วก็ครับเปลี่ยนไปอีก200นะครับท่านผู้ชม ครับเปลี่ยนไป200เลย เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม เราก็ทำเหยื่อตกปลา หมดแล้วไม่ใช่ดิเราทำเหยื่อตกปลาเสร็จเรียบร้อยนะ300เหยื่อนะ ในเรือ200ในตัวอีก100เรียบร้อย ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปที่ เกาะเลยนะครับท่านผู้ชม จากคลิปล่าสุดเนาะเราก็ได้ทำการ <laughs> ซื้อรถไปนะครับแล้วผมก็แต่งไปเรียบร้อยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผม จะให้ดูยังไงดีเดี๋ยวขอตกปลาเสร็จก่อนแล้วกันรอบนึงนะ ไม่ใช่ดิก็เห็นแล้วดิ ถ้าขี่มาก็เห็นแล้วนี่นะท่านผู้ชมก็ประมาณนั้นเดี๋ยวตกปลา รอบนี้เสร็จเดี๋ยวให้รู้รถแล้วกันว่าแต่งอะไรไปบ้างนะครับท่านผู้ชม โอเค โอเคท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เรื่องแก๊งเรื่องของแฟมของพวกเราเรื่องครอบครัวเราเนี่ยแหละนะมันก็มีคนเพิ่มมาเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ก็จะไปบอกว่า <laughs> ชื่ออะไรบ้างนะ ให้ทุกคนดูเอาเองนะท่านผู้ชมนะติดตามมาเองว่ามีใครบ้างชื่ออะไรกันบ้างนะ วันนี้นะครับ อันนี้ผมคาบเป็ดไปเท่าไหร่นะ90ใช่ไหม ถ้า90ก็น่าจะตกอยู่ประมาณ ได้อยู่ละมั้ง600,000นะครับท่านผู้ชม น่าอยู่แหละ500,000อ่ะ นะ น่าอยู่แหละ500,000นะครับท่านผู้ชมเนาะ วันนี้อาจจะเหงาๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมเข้ามาช่วงแบบว่า ยังไงเดียไม่ใช่ช่วง peak time อ่ะนะ เข้ามาในช่วง14นะ ก็มาฟาร์ม ได้ประมาณหนึ่งแล้วนะฟาร์มพวกไม้พวกเหล็กเนี่ย ครับเป็ด ก็เยอะเลยนะ ผมก็มาช่วงตอนนั้นผมมาช่วงเท่าไหร่วะ10 โมงเลยมั้งนะท่านผู้ชมนะ ผมก็ฟาร์มตั้งแต่ตอนนั้น ตอนนี้มันบ่าย 2แล้วนะครับท่านผู้ชมนะโอเค มาตกปลาเลยเลือกโหมด เลือกแผนที่ อยู่ในมิติ2นะครับท่านผู้ชม มา ตกปลากัน ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าโปรเทคเรามาได้ยังไงนะที่แขน <laughs> ก็มีเรื่องกับสูตรแดงนะท่านผู้ชมอาจจะผมไม่มั่นใจว่าเป็นเรื่องอะไรนะ เป็นเรื่องการเข้าใจผิดกันนี่แหละนะท่านผู้ชมนะขอพูดกันเท่านี้นะ พูดเท่านี้ก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวขอตัวฟาร์มก่อนแล้วกัน ฟาร์มเสร็จสักรอบหนึ่งนะ นะครับท่านผู้ชม โอเค let's go โอเคท่านผู้ชมเมื่อกี้ก็ตกปลาเสร็จเรียบร้อยนะลืมอัดตัวที โอเค ตกเสร็จเรียบร้อยนะท่านผู้ชมเนาะ อาจจะขายได้น้อยนะเพราะว่าผมไปขายแล้วรอบหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นเรือไม่มีนะไอ้ที่ผมขับนี่เป็นเรือของ น้องในแก๊งนะน้องในแฟมนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่แก๊งพูดแก๊งตลอดเลย
พี่หมออยู่ไหนอะ
พี่
รถอยู่เกมแคส
เนี่ยอยู่ด้านหลังนะ
โอเคครับ
ซิ่งบ่ซิ่งบ่
ซิ่งซิ่ง
แข่งบ่
แข่งบ่แข่งบ่ทัน
<laughs>
เอ้ยจกสายไฟหน้าสอนอได้ปะวะ
โอเคเดี๋ยวหลังรีเดี๋ยวมา ขายแล้วกันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวหลังรีเดี๋ยวกลับมา โอเคท่านผู้ชมรีเซิร์ฟเรียบร้อยนะที่จริงรีนานแล้วนะท่านผู้ชมเพิ่งเข้ามานะครับท่านผู้ชม โอเคเราไปขายปลากันท่านผู้ชมคือเซิร์ฟมันรีนานแล้วผมทำกับข้าวกินอยู่นะท่านผู้ชมหิว <laughs> แล้วกินนานเลยก็จะ มานะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ เป็นเวลา1 ทุ่มแล้วนะท่านผู้ชม คลิปนี้ มาตกปลารอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะ อันนี้แล้วกัน เดี๋ยวจะเปิดกาชาให้ดูแล้วกันนะท่านผู้ชมเนาะโอเคไหม โอเค เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ขายเลย ขายเลย ยังมีอีกอยู่นะท่านผู้ชม ยังมีอีกอยู่ในรถนะ ไม่ใช่ดิในเรือเปล่าวะในรถในรถในรถ เรือออกมาหมดหรือยังวะ ว้าวเหี้ย ในเรือเอาน่าจะเอาออกมาหมดแล้วมั้งลืมว่ะ โรยตีมไอติมอยู่ไหน
อ๋อผมอยู่ไม้ครับ
เดี๋ยวจะเอาเรือไปให้อ่ะ
อ๋อให้ผมไปหาไหมหรือว่า พี่อยู่ไหน
อยู่ตรงตกป่าเดี๋ยวไปหาแล้วกัน
อ๋อโอเคครับ
โอเค อยู่ตรงไม้ใช่ไหม
เลเบลบนแล้วกันครับเลเบล
เบลบนเหรอ
ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวพี่รอเบลบนแล้วกัน
โอเคครับ
โอเค เกือบ เดี๋ยวเข้าข้างทาง เดี๋ยวรอน้องก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเอาเรือให้น้องก่อน เงินฝากก่อนแล้วกัน มี 80,000ใช่ไหมตอนนี้งั้นเรา จัดไปเลย 60,000นี่ฝากไปเลย 60,000ปึ๊บ อีก 10,000ดิ 300,000นี่ไงจัดไปครับท่านผู้ชม ก่อนมาที่ 6,000 เอา 6,000 เดี๋ยวผมจะไปซื้อเหยื่อนะ ไปตกอีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชมเดี๋ยว โอเคท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมเอา เบ็ดให้น้องไปแล้วนะไปไหนแล้ววะ จะไปแล้ว อ้าว
พี่
อ๋อ
พี่มอแบบเนี่ย
ใช่พี่หม้อ ทำไม ว่าไง
พี่ช่วยสอนหนูปั๊มหน่อยได้ไหม
สอนฟาร์มเมื่อกี้เสียงใครออกมาเมื่อกี้ เสียงไอ้เพชรใช่ไหมนะ
โอ้ยไม่รู้จักพี่หนูไม่รู้จัก
อะ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเห็นยืนอยู่ด้วยกันอยู่นะให้เพชรที่สอนเนี่ย
เขายังเอาตัวไม่รอดเลยพี่
no
ไม่รู้จักเลย
โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยว ให้ดูรถก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวรถมาให้ดู
กูไป
นี่นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน ไม่ขึ้นหวะเฮ้ยขึ้นให้เติมเลยดิเฮ้ย เออ สักทีเถอะ เออนี่ไงขึ้นแล้ว ทำไมภาพมัน อ๋อไม่มีเงาปิดเงาไว้ ผม stream ไงช่วงนั้นเดี๋ยว ช่วงเมื่อกลางวันนี้ผม stream ไง เออ ปิดไว้ปิดเงาไว้มันจะได้แบบลื่นๆหน่อยเวลา stream นะ จะได้ไม่หน่วง เปิดที่เขาปะไปพาไปเปิดที่เขาท่านผู้ชม เปิดที่เขากัน โอ้ย ยกล้อหลัง ยกล้อหลังเฉยว่าตุ๊บวะ รถพังนิดนึงนะท่านผู้ชมขออภัยด้วย นะ โอเคเอาตรงนี้แล้วกัน มา เจ็ดรถกัน นี่นะครับท่านผู้ชมตรงนี้ไม่เกี่ยวนะไอ้ตรงนี้ไม่เกี่ยว <laughs> ตรงนี้ไม่เกี่ยวนะโอเคไปดูฝั่งนู้นดีกว่า เนี่ยสิ่งที่ผมแต่งมาก็คือ ล้อนะล้อแม็ก เป็น58นะท่านผู้ชม แล้วก็ตรงนี้ เขาเรียกอะไรไม่รู้นะตรงเป็นเนี่ย หลังปลาฉลามเนี่ยไม่รู้เหมือนกันคืออะไรแล้วก็สปอยเลอร์ผมเป็นเอาแบบนี้นะ รถแบบนี้ผมไม่ชอบแบบสปอยเลอร์แบบสูงๆนะท่านผู้ชม รถแบบนี้ผม เอาสปอยเลอร์แบบนี้ดีกว่า อาจจะได้เท่แล้วก็ แป๊บนึง โอ้ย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 นี่ไอ้ตรงนี้ท่านผู้ชมนี่ เขาเรียกอะไรล่ะ สเกิร์ตหลังนะกันชนหลังเลยแหละ ผมเอาเป็นแบบว่าแบบ ย่นออกมาข้างล่างนะท่านผู้ชมจะได้แบบบังล้อด้วยแล้วก็บังโคลนนะ ใส่บังโคลนเข้าไปด้วยนะท่านผู้ชมเป็นบังโคลนพลาสติกนี่แหละนะกันล้อนะ กันล้อเวลาผมไปจกปูอะไรเงี้ยเขาจะได้ยิงไม่โดนนะท่านผู้ชมกันล้อไว้ อันนี้ถือว่าดีเลย แล้วก็นี่นะครับเขาเรียกอะไรนะโป่งล้อนะท่านผู้ชมเป็นแบบ คาร์บอนนะ แต่เป็นคาร์บอนนะแล้วก็กระโปรงรถผมก็แต่งเป็นคาร์บอนนะ แล้วก็ไฟหน้านี่คือผมถอดออกไปเลยนะครับท่านผู้ชมเป็น ไม่มีไฟเลยนะ นี่นะท่านผู้ชมนี่ แล้วก็ท่อผมเอาแบบเหมือนเดิมเลยท่อคลาสสิกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีเหล็กด้านในรถด้วยนะเขาเรียกอะไรวะเหล็กค้ำปะ เหล็กดามปะก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกว่าอะไร นะท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมท่านใด รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรก็บอกด้วยแล้วกันนะท่านผู้ชมมาเดี๋ยว พาเปิดกาชาเลยแล้วกันนะท่านผู้ชม อันนี้เลยนะ Passion อะไรไม่รู้ว่าอ่านไม่ออกนะอะไรบล็อกๆเนี่ย โปรโมโตโปรโมตัสอะไรบล็อกๆนี่แหละท่านผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดอันนี้ด้วยนะ5กล่อง5กล่องนะท่านผู้ชมมา เปิดเลยทีละกล่องเลยท่านผู้ชม ฮึบ อะไร เป็นกล่องนะกล่องอะไรวะเนี่ย1ชิ้น มันจะเป็นพวกแบบผ้าพันแผลเนาะ ผ้าพันแผลแล้วก็ bandage bandage ผ้าพันแผลเดียวกันได้ป่ะแล้วก็ AD แล้วก็เกาะนะท่านผู้ชม ไป เปิดไมค์ ได้เลยฮึบโอ้โหไอ้เหี้ย โคตรกาก เปิดอีก ฮึบโอ้โหเหรียญออนไลน์ เอาไป ฮึบโอ้โห แต่ละอย่างที่ให้มา โอ้โห เอาไป เหลือ5กล่องแล้วว่ะ โอ้ย4กล่อง โอ้โหเหมือนเดิมเปิดเลยถามกล่องทีเดียว อะไร โอ้โห กล่องโคตรกากท่านผู้ชม เนื้อของโคตรกาก แต่ไม่เป็นไรได้อยู่นี่ได้มาหนึ่งกล่องท่านผู้ชม อันนี้ได้อะไรอ่ะ กี่ชิ้นอ่ะ อุ้ย AED 6ชิ้น what อย่างเยอะ อุ้ยใช้ไปแล้วอ่ะ <laughs> เผลอกดใช้ไปแล้วนะอันนั้นน่ะท่านผู้ชมกล่องอันนั้นน่ะ มันจะมีบัตรนี่ไงบัตรฟาร์มใช่ปะ นักฟาร์มยอดนิยมอะไรสักอย่างนะท่านผู้ชม แล้วก็บัตรอะไรบัตรสันกิจกรรมอะไรสักอย่างแล้วก็บัตรประกอบอาชีพ ไม่รู้เหมือนกันมันได้มาหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย ลืม <laughs> คือเปิดเลยแล้วก็อะไรนะ100 โลใช่ไหมที่เราเปิดได้ อันนี้ไงมันมีรถไหนวะที่ นี่ไง เช่าปะไหนดูก่อน หวังว่าน่าจะเช่านะนี่ไงเช่าจริงด้วย เช่าแบบยับยับ <laughs> เผลอกดใช้ท่านผู้ชมโทษทีโทษที มือลั่นไปหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ ได้ก็แย่แล้ว โอเคนี่พวกนี้กล่องอะไรเนี่ย อันนี้5 ชิ้นใช่ไหม งั้นผมเปิดแม่งเลยอ่ะทีละชิ้นแม่ง ปึ๊บ กล่องงานดำ เปิดอีกเลย ปึ๊บ กล่องเงินแดง เอาอีก ปึ๊บเงินแดงอีกแล้ว เปิดอีก เพื่อโอ้โหกล่องอันนี้ กล่องอันเนี้ยอุปกรณ์ โอ้โหหมดเลยนะครับผู้ชมได้แต่เงินแดง งั้นเราก็เปิดให้หมดเลย เอา กดผิด เปิดให้หมดเลย600ท่านผู้ชมแย่ว่ะ ในของงานดำ ของงานดำ มันจะได้ปูนด้วยแล้วก็พวกอุปกรณ์ โอ้โห ได้แต่อันเนี้ย สายไฟ มีอะไรอีก น่าจะหมดแล้วหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมีแค่นี้วะ โอ้โหเหมือนมันจะไม่คุ้มเลยวะ โอ้โหเว้ยยาพิษอะไรเนี่ย โอ้ my god อันนี้คืออะไรวะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่ะ สิ่งที่ประเทศเรา ไม่รู้ว่ะ ไปที่เรเบลกันไปเก็บของ <laughs> เราก็จะพอแค่นี้นะท่านผู้ชม นะ โอเคนะ ไปเก็บของที่เลเบลแล้วก็จะพอแค่นี้นะท่านผู้ชม แล้วก็จะขอตัวไปฟาร์มแล้วกันคลิปหน้าน่าจะได้แน่นอนนะท่านผู้ชมหวังว่านะ คลิปหน้าเราจะน่าจะได้ตีอาวุธนะท่านผู้ชมหวังว่าอย่างนั้น น่าจะได้ตีนะ โอเคเก็บของเรียบร้อยนะท่านผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูเงิน ตอนนี้เรามีเงินเท่าไหร่ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ 300,000 นะครับท่านผู้ชม ขาดอีก 300,000 เท่านั้นนะครับผู้ชมน่าจะได้ซื้อกล่องได้แล้วนะครับโอเค <laughs> โทษทีเมื่อกี้วีขี้เกียจนะ โอเคน่าจะมีเท่านี้นะครับท่านผู้ชมก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปถ้าใครชอบ story ของหม้อก็โปรดติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับผมโอเคครับ บ๊ายบาย